สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับวันนี้ครับทัศนะก็ยังคงรับทรัพย์อยู่ในแดนบวกนะครับวบบวกทำได้ยอดเยี่ยมนะครับด้วยการบุกไปเอาชนะคู่แข่งเละเทะ สี่ศูนย์ นะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่หนึ่งคู่นะครับในการวิเคราะห์ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเหมือนเช่นเดิมนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างไฟรบวร์กเปิดบ้านพบกับแฟร้งค์เฟิร์ตทั้งสองทีมรั้งอยู่กลุ่มหัวตารางนะครับแต่ตอนนี้ จิ้งจอกป่าดำผลงานเริ่มแผ่วลงต่อเนื่องนะครับการที่เกมล่าสุดพวกเขาแพ้เละเทะต่อวบวกศูนย์หกนะครับตัวนี้ครับผมมองว่าทำให้ความมั่นใจหดหายไปพอสมควรนะครับและทีมชุดนี้เกมรับค่อนข้างมีปัญหานะครับแม้วันนี้เทรนเนอร์คริสเตียนชไตน์จะมีการปรับแท็กติกมาใช้ สาม สี่ สาม นะครับแต่ผมมองครับว่าน่าจะไม่ช่วยให้ทีมดีขึ้นมากนะครับและเกมรุกก็เริ่มฝืดเคืองในช่วงหลังเห็นอย่างชัดเจนครับวันนี้ครับรับมือกับทางแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับซึ่งตอนนี้พวกเขากลายเป็นทีมที่ฟอร์มยอดเยี่ยมติดลมบนนะครับแท็กติกการทำทีมของเทรนเนอร์โอลิเวอร์กาสเนอร์ลงตัวทุกตำแหน่งนะครับตอนนี้รุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับและเกมรับเหนียวแน่นแนวรุกนักเตะอย่างมาริโอเกเซ่เยสเปอร์รินสตอมไดอิจิคามาดะและหน้าเป้าอย่างรองดานโคโรมูอานี่เนี่ยท็อปฟอร์มครับการเข้าทำหลากหลายการยืนระยะมีความแน่นอนมากกว่าโจทย์คู่ที่ครับเปิดมาให้ที่ไฟบนนะครับเป็นต่อที่หน้าราคากับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมแนะเชียร์ทางแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับเชื่อว่าชั่วโมงนี้พวกเขาจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการบุกมาเอาสามแต้มได้ถือห่างเชียร์แฟร้งค์เฟิร์ตนะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ